และวันนี้คุณอยู่กับ JMC Channel นะครับ และ JMC กับบ้าน 16 ในวันนี้ผมจะมา React Pro Player ผมรู้นะครับว่าผมหายไปนานแต่เรากลับมาอีกครั้งแล้ว กับการ React Pro Player Dark Star กับสูตร Zap Lalo Dark Star นะครับ ไม่ใช่ Star โอเค ผมจัดสูตรแป๊บหนึ่งแล้วมาดูกัน ในที่สุดผมก็จัดทหารเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใช้ลาวา3ตัวที่เหลือก็จะเป็นนักล่าค่าหัว4ที่เหลือก็จะเป็นตัวเก็บงานแล้วก็คีย์หลักก็คือบอลลูน27ตัวหรือ26ก็ได้ถ้าคือคนอาจจะแบบเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย และที่สำคัญคือน้ำยาสายฟ้ากับแผ่นดินไหวน้ำยาสายฟ้า6ดินไหว1แล้วก็แช่2เร่ง1น้ำยาโครงกระดูก1นะครับส่วนน้ำยาในทหารแคลนเนี่ยก็จะเป็นคลั่งกับยาพิษนะครับ แล้วก็ เป็นเยติ2ตัวกับบอลลูนเดี๋ยวมันก็จะเป็นซุปบอลลูนด้วย1ตัวนะก็จะเต็มพื้นที่พอดี โอเคเรามาดูสัตว์เลี้ยงกันบ้างที่จะใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นดิกกี้นะใช้เป็นตัวใหม่ก็ได้นะครับสำหรับเจ๊ แล้วก็ปู่เนี่ยเอาเป็นนกฮูกนะครับสัตว์เลี้ยงเป็นนกฮูก ใช่แล้ว อ๋อผมลืมเปลี่ยน skill ให้ดูด้วยผมต้องเปลี่ยน skill ปู่ skill ปู่เนี่ยใช้เป็น skill ปู่ buff นะครับปู่ buff ปกติเลยปู่ heal ผมก็เห็นคนเล่นนะก็เห็นว่าก็โหดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล่นปู่ buff แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ และทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะแล้วก็มี king ที่ใช้ถุงมือแทนเจ้าคนเถื่อน เพราะว่าถุงมือดีกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ skill ที่เราจะใช้กัน ต่อมาก็นี่ทหาร clan ที่ผมพูดไว้ก็เป็นเยติแล้วก็มีซุปธนูบอลลูนซุปบอลลูนแล้วก็บอลลูนธรรมดายาข้างยาพิษนะครับ โอเคน้ำยาทุกอย่างก็จะประมาณนี้แล้วเราไปดูตาแรกกันเลยโอเคบ้านหลังแรกที่ Dark Star มาเจอเนี่ยเป็นบ้านทรงนี้นะ ทรง block base นะครับเอาลาวาไหลสายออกกับ ป้อมปู่แล้วก็เอ็กโบออกไปนะ เขาลงบอลลูนมาแล้วก็เคลียร์ป้อมพมดออกแล้วก็นักล่าค่าหัว2ตัวนะครับมาเก็บ king นะ นักล่าค่าหัวตายเป็น1ครับผม ลงธนูมา2ตัวเพื่อล่อไว้นะครับน่าจะได้ไหม ได้ king มาครับ น่าจะลงธนูไปก่อนนะ2ตัว น่าจะได้ชัวร์เลยโอเคได้ชัวร์แล้วนะครับด้านบน แล้วเขาจะลง king มาทางด้านนี้นะครับตรงนี้เป็นลาวาไฟเดียวนะ บัมเนี่ย ระเบิดเปิดกำแพงนะครับระเบิดเขาอัพแล้วแน่เลยใช่12นะครับถ้าเป็น11แล้วมันไปแบบไปอยู่หน้ากำแพงแล้วมันตายหน้ากำแพงอะระเบิดไม่แตกนะครับมันต้องรอให้มันระเบิดก่อนนะมันถึงจะแตก เขา skill king เก็บลาวาสายเดียวออกไปนะครับห่านแคนออกมาเป็น Ice Golem 2 Rocket Loon 2แล้วก็ธนูนะ queen ไหลเข้ากลางสวยมากๆเนี่ยตรงนี้ได้ป้อมอย่างเยอะ ว่าได้ Scatter Shot ได้หัวนกด้วยนะครับ pop queen ปั๊บ โอเค และได้หัวนกมากับ Scatter Shot อันนึงก็คือว่าสวยแล้ว ด้านหลังเขาลงไปนะลูกโป่งดำอันเดียวจริงๆด้านหลังเนี้ยมันบางทีมันจะมีลูกโป่งแดงด้วยนะ แล้วเขาพ็อปปู่เลยนะครับส่งบิมเข้าบ้านและคลั่งแช่ไปครับ โอเค คือตอนนี้บ้านมันเริ่มเปลี่ยนเป็นลาวาสายเดี่ยวเยอะนะครับทุกคน ผมก็บอกเลยว่าซีซั่นหน้าผมจะเล่นแซปลาโลนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังมาดูพวกดักสตาร์กับสตาร์ตีครับผมเพื่อที่จะฝึกนะว่าบอกตามตรงว่าผมไม่เก่งสูตรนี้เลยนะ โอเคตรงนี้เขาเหลือแค่ต้องแช่ Scatter Shot แล้วก็แช่ไปแล้วลาวาไฟเดี่ยวเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเลยนะสำหรับสูตรพวกที่เน้นจำนวนอย่างลาโลหรือว่าอย่างหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราไม่ต้องกลัวลาวาสายเดี่ยวเลยนะ แล้วก็พอเจไปนะครับเวลาเก็บงานเหลือ1 นาทีนะคือเหลือเหลือครับ ตึงๆบ้านนี้ใครที่จะตีตามก็ ดูดาร์คสตาร์กับสตาร์ตีนะ บอกเลยว่าโคตรจะโหด มากันที่บ้านบนนะบ้านนี้เขาเลือกแซปเป็นลาวาไหลสายน้ำยาพิษแล้วก็เอ็กโบเนี่ย เอ็กโบบ้านนี้เป็นเอ็กโบสายบกหมดเลยนะ โอเคเขาลงคิงทางด้านนี้นะครับแสดงว่าเขาน่าจะมาทางด้านนี้ แล้วก็เข้ากล่องไหนทางด้านนี้นะไปหาควีนนั่นเอง เขาใช้เบบี้ตัดทางด้านนี้ออกนะ นี่คิงน่าจะเข้าในอยู่แล้วนะตรงนี้ อ๋อเขาลง queen มาด้วยนะครับลง queen มุมบนที่คิงนะครับเขาไม่ลงฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนู้นมันตัดทางมาแล้วนะครับฝั่งนี้มันมีเทล่าขึ้นมาอยู่นะ เขาลงน้ำยาโครงกระดูกนอกมากเลยนะตรงนี้ ระเบิดเปิดกำแพงให้หน้าคิงพอดีนะครับ ลาวาไฟเดียวกำลังฉีดคิงอยู่นะตอนนี้เขาจะแช่หรือเปล่าไม่แช่นะ แถมเขาลงยาพิษไปนะครับเขาลงยาผิดหรือเปล่าเนี่ยเขาจะลงยาแช่หรือเปล่า ทำไมลงยาพิษตรงนี้ทหารแคนอยู่ตรงนี้ <laughs> ลงยาผิดแน่เลยว่ะทุกคน อันนี้ควีนน่าจะเสีย skill นะครับโดนทั้ง Monolith ทั้งลาวาไฟเดียวนะครับลงลาวาด้านบนเลยนะ บ้านนี้เหมือนเขาจะใช้แบบควีนซุยได้นอนหน่อยนะครับ ลงลาวาตามหลังมาอีกตัวหนึ่งนะครับนักล่าค่าหัว2ตัวแล้วก็เจมาครับแล้วก็ skill ปู่ยาเร่งนะครับตรงนี้ queen ได้ลาวาไฟเดียวมาอยู่หน้าด้านล่างลงยาข้างให้กับบิมนะครับและก็ แช่ลาวาไหลสายครับตรงนี้ ส่วน Scatter Shot เนี่ยโดน stun จากดีกี้ของเจนะแล้วก็แช่ลาวาไหลสายอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็กำลังจะรวบมานะครับผมว่าสวยๆอยู่นะ เหลือลาวาอีกตัวหนึ่งนะครับกับบอลลูน4ตัวนะครับ ก็น่าจะต้องลงด้านล่างหรือเปล่าล่ะ ลงไปด้านล่างนี้ก็เป็นล่อป้อมพูให้ดีๆเลยนะถ้าเกิดแตกตัวเนี่ยก็ได้แบบมีตัวแบบเก็บงานเพิ่มนะครับ ยังนะพ็อปเจไปก่อนอ้าวป๊อปเจป้อมพูแตกลาวาตัวนี้น่าจะไม่ตายนะครับแบบนี้ แล้วควีนยังรอดมาอยู่นะครับเหลือแต่เชื่อ ไวมากๆนะเวลาเหลือตั้ง1 นาทีนะครับ คือแบบเวลานี่เหลือๆเลยอะ โอเค โอเค ต่อมาเป็นบ้านทรงเพชรนะครับ ทรงนี้เห็นบ่อยเหมือนกันนะ ทรงนี้เห็นบ่อยอยู่เหมือนกัน เอาเครื่องจักรทางด้านนี้นะครับต้องแซปตรงนี้ออกแล้วแหละ ไม่มีทางเลือกแล้ว โอเค ได้ X-Bow มา เหลือป้อมใหม่นะที่มันจะไม่แตก X-Bow ก็น่าจะเก็บ เอ้ย X-Bow อะไรวะ เครื่องจักรก็น่าจะเก็บให้เราได้นะครับ โอเค ลงตัวเก็บงานด้านหลัง เอ้ย ด้านแบบว่าที่มันยิงไม่ถึงรอนะตรงนี้ ตรงนี้คือรอนะครับ เขารอให้เครื่องจักรเนี่ยตัดทางให้กับฮีโร่เขานะ เขาต้องใช้ฮีโร่ไปเอาบ้านนะครับแบบเนี้ย ถ้าเลือกใช้เครื่องจักรยิงลูกไฟแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องเลือกฮีโร่ไปเอาบ้าน หรือไม่ก็แบบลาโลไปเอาบ้าน ส่วนมากจะเป็นฮีโร่ไปเอาบ้านนะครับ ทรงนี้ เป็นทรงเพชรเนาะ ทรงเพชร ทรงแบบไฮบริดทีเซอร์อะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้ฮีโร่ไปเอาบ้านนะครับ ส่วนมาก เพราะว่าบ้านอยู่มุมเนอะ ก็อาจจะเอาได้ง่ายกว่าทรงบ้านวนอะไรอย่างงี้ โอเค เขาไม่เอาบ้านนะ เขาลงคิงมาทางด้านหน้านะครับ ลงยักษ์ไปด้วยตัวหนึ่งนะ เขาลง queen ไปทางด้านหลังนะครับ เขาจะให้ queen เก็บบ้านนะ ส่วนคิงเนี่ยไปเอาหัวนกนะครับ โลภมากสุดๆไปเลย แต่ว่าก็น่าจะได้แหละ มันน่าจะอยู่ในหัวเขามาแล้วนะ นักล่าค่าหัว2ตัวที่คิงด้านหลังนะครับ คิงของเราก็ skill ไปเลยนะ นักล่าค่าหัว2ตัวด้านหลังก็เก็บคิงเขาออกมาได้นะครับ การลง queen ทางด้านนี้นะครับ มันจะทำให้เราตัด มันตัดทางเครื่องด้านล่างเนี่ยเครื่องจะตัดทางให้แล้ว ด้านบนเขาก็ตัดทางแค่ทางเดียวนะครับ queen จะไหลเข้าบ้านนะ สวยเลยนะครับนี่ แบบนี้ พอ queen นะครับ เก็บบ้านออกไปนะ สวยๆนะ บ้านนี้เหลืออีก1นาทีนะ การใช้แบบบ้านทรงเนี้ยอาจจะตีช้านิดนึงนะ สังเกตว่าเวลาเหลือ1นาทีนะตอนนี้ นาที10นิดๆ แต่ก็เก็บได้นะ เพราะว่าไวอยู่นะครับ ลงลาวาตามหลังมาอีก1ตัวนักล่าค่าหัวไปแล้วก็ยาคลั่งตรงนี้เลยนะ พร้อมกับ skill ปู่ ตรงนี้จะได้เยอะมากๆนะครับ ยาคลั่งก็จะทำงานแบบทำให้เก็บป้อมได้ไว แล้วก็ skill ปู่จะช่วยปกป้องบอลลูนไว้ด้วยนะ ฟีส scattershot ตรงนี้ไปใช่ไหมด้านล่างก็สวยๆครับ เก็บหมดละ เหลือแล้วอะป้อม <laughs> หัวนกแตกแต่ว่าเราอะไรใส่ไม่แตก โอเค แต่ก็ปิดบ้านหลังนี้ไปได้อยู่ดีนะ เห็นไหมครับ ขนาดลงประมาณนาที10นะ มันยังเก็บมาจนเหลือประมาณ30วินะครับ คือแบบเก็บไวมากนะทุกคน คือเจ้าบอลลูนเนี่ย มีแค่ยาเร่งยาข้างอะไรเงี้ย คือแบบไวแล้วนะ ก็ปิดบ้านนี้ไปได้นั่นเอง โอเค ครั้งนี้เข้ามาเจอเป็นบล็อกเบดทรงนี้นะ ทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงหนึ่งที่ฮิตเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ส่งเนี่ยแบบบ้านนี้เลยแบบบ้านนี้เป็นแบบบ้านหนึ่งที่ฮิตมากๆนะ บรีเจนนะครับก็อาจจะเจอบ่อยด้วยนะ เป็นลาวาไหลสายแล้วก็ยาพิษ2นะครับข้างๆ toxic กับบอลลูนเลยนะ เขาเลือกที่จะ zap กับดักยาพิษ X-Bow แล้วก็ลาวาไหลสายออกไป1นะครับและเข้าทางด้านบนตรง monolith นะ น้ำยาโครงกระดูกก่อนแน่นอนมันต้อง น้ำยาโครงกระดูกแล้วถ้าไม่น้ำยาโครงกระดูกนี่ King Queen อาจจะเสียไวมากนะ ด้านล่างเขาก็ลงตัวเก็บมานะครับเลือกเป็นเครื่องยิง The Rock นะครั้งนี้ ตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะซุยบ้านนะแต่ไม่ใช่นะครับ เครื่องยิง The Rock เข้าไปเก็บลาวาไหลใส่อีกอันหนึ่งนะล่อทหาร clan ออกมาได้จาก King นะครับ King กำลังจะเก็บลาวาไหลสายออกอยู่เพราะฉะนั้น Queen เราอยู่ด้านบน และ pop Queen นะเพื่อที่จะเก็บ Queen เขาออกกับป้อมปืนอันใหม่ เยติไปแตกตรงกลางนะ แต่ไม่น่าจะได้หัวนกเท่าไหร่นะครับด้านบนก็ลงตัวมาเก็บนะครับมีบอลลูนนิดหน่อยนะครับตรงนี้ โอเคแล้วก็ เยอะเหมือนกันนะอุ้ย ได้มา 42% นะทุกคนเยอะมากๆนะครับ เยอะมาก ตรงนี้เหลือเวลา1นาที53นะถือว่าติดไปไวมากๆนะสำหรับ 40% เนี่ย ลาโลมาแล้วครับผมจังหวะนี้ไปครับลาวากับเจ๊ก่อนด้านบนครับ ลาวาตรงโชวัต คือมันเป็นแผนที่ดีนะครับลาวาด้านบนครับดูนะ ลาวาด้านบนที่เขาลงมาทางนี้กับเจครับมันรอ scatter shot ให้เจ ทำให้เจไม่กิน scatter shot ได้ง่ายแล้วก็ลาวาตัวนี้ไปล่อกับดักยาพิษข้างหลังนะครับ ทำให้มัน ไม่ดึงมาโดนด้านหลังนี้นะบอลลูนด้านหลังนี้ที่เขาจะลงไปเก็บบ้านนะ freeze บ้านไปหนึ่งที ตรงนี้เขาน่าจะคลั่งแล้วก็ skill ปู่ออกมาจากบ้านนะครับ คลั่งปู่เลยคลั่งแล้วก็ skill ปู่ รวบเกินเมื่อกี้รวบไปเกิน ตรงนี้น่าจะแช่ scatter shot แล้วก็เร่งเข้าหานะครับไม่แช่นะ โอเคแช่ นึกว่าจะไม่แช่ซะแล้ว และก็ สวยๆนะ skill เจ๊ใช้ไปครับตรงนี้เก็บมาแล้วก็สวยๆครับเวลาเหลือ1นาทีนะสังเกตว่าบอลลูนเราแบบ ทำงานได้ไวมากครับตอนลงนี่นาทีครึ่งนะครับนาที35อะไรอย่างงี้ ตอนเก็บเสร็จจะหมดแล้วเนี่ย ใช้ไปแค่30วิเองนะ แค่มียาลั่งเอ้ยยาลั่งอะไรยาเข่งเอ้ยยาเร่งกับยาข้างครับ ยา โอเควันนี้ก็จบไป โอเคหลังนี้ กำลังจะบอกว่าเป็นทรงเพชรที่บ้านแบบอยู่ค่อนข้างกลางเลยนะอยู่ลึกมากนะครับคิงควีนเนี่ยซุยไม่น่าถึง เมื่อกี้เขา zap อะไรอ่ะ ไม่ทันดู อ๋อ zap เป็น scatter shot กับ X-Bow แล้วก็ Queen นะ โอเคแล้วไงต่อ Super Goblin ตัดทางนะบอลลูน3ตัวตัดป้อมธนูด้านใน โอเคเขาจะซุยให้มันขึ้นไปทางด้านบนซ้าย บนซ้ายบนอะไรไม่รู้อะบนเนี้ยบนลาวาสายเดียวเอ้ยสายสายอะ <laughs> โอเคมาดูการลง king ของเขานะจะลงทางไหน ลงทางด้านนี้นะครับ king จะมาด้านนี้ baby ตัดทางด้านบนเขาต้องการให้ king เข้าในครับ อ่าฮะตรงนี้จะไปเจอ monolith ด้านบนนะครับแล้วก็ล่อทหาร clan นะ บ้านใครอะ ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> แต่อยู่แบบ clan เดียวกับสตาร์กับอิชชูนะ โอเคเขา ลงเจมาตัดทางด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้เหมือนเขาจะมีความมั่นใจอะไรสักอย่างนะ ว่า queen เขาจะไปถึงบ้านหรืออะไรนี่แหละแบบนี้ ถ้าระเบิดแตกตรงนี้โอ้ ยังเปิดกำแพงใหม่ได้ฮัลโหล เขาอัพแล้วดิโอเคเขาว่า12แล้วนะมันมีกำแพงใหม่อยู่ก้อนหนึ่งนะเมื่อกี้มันแตกแล้วผมเห็น คือถ้าเกิดมันเปิดกำแพงใหม่ได้อะแต่ว่า11มันเปิดไม่ติดนะครับถ้าเกิดมันตายแบบหน้ากำแพงอะไรเงี้ยอ๋อเขาเสีย skill queen แล้วนะตรงนี้เขายังไม่ถึงบ้านด้วยซ้ำนะครับ ต้องมาตีทหารต้องมาตีปราสาท clan ด้วยนะ ไม่น่าจะได้บ้านนะแบบนี้น่าจะแตกโอเค ได้ทหารใช้ blimp แทนนะครับสุดท้ายเขาใช้ blimp นะ ใช้ blimp เข้าไปครับแล้วก็บอลลูนเก็บยาเร่งมาครับคลั่งไปที่ blimp นะแล้วก็ลงด้านหน้านะครับเป็นบอลลูนเก็บมานะครับ Scatter Shot ยังไม่แตกโอเคแล้วแตกไปเหลือแล้วว่าสีเหลืองตรงกลางอู้ชิวนะ เออเชมันก็ยังชิวอยู่นะครับ ก็ยังชิวอยู่นะ คือถ้าเกิด queen ได้บ้านเนี่ยค่อนข้างจะสวยจัดๆเลยนะ แต่ทรงเมื่อกี้ที่เขาทำครับเหมือนเขาค่อนข้างที่จะ ให้ queen ไปเอาบ้านนะแต่มันอยู่ลึกครับผมด้วยความที่บ้านอยู่ตรงกลางมันค่อนข้างไปเอายากนะครับ ยากจริงๆนะเขาเลือกลงเจ๊ตัดมาด้วยเลยนะเจ๊กับบอลลูนบางส่วนด้านบนนะครับตัดมานะครับเหมือนจะได้บ้านอะไรเงี้ย ใช่ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องนี้นะครับ Dark Star Clash of Clans นะครับก็เป็นช่องหนึ่งที่ตีซับลาโลค่อนข้างโหดเลยไม่ใช่ค่อนข้างโหดโหดเลยเป็นนักแข่งด้วยนะ แต่ก่อนเขาก็ตีนะครับแล้วพักเขาก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็เพิ่งกลับมา ก็นั่นแหละมันเลยทำให้ผมได้คลิปนี้ขึ้นมานะครับ ช่องเขามี500 sub แล้วนะตรงนี้ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะตีโหดตีโหด โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็บ๊ายบาย